ถ้างานวานนี่มาถึงก่อนเลย
สังเกต มาเลยนี่อย่างนี้ใกล้ๆ
ถ้างานจ้างไปเล่นตัว
โอ้โหเล่นตัว
อุ้ยโถไม่ค่อยจะรับ
เออ
ผมบอกแล้วให้เสียโนดเสียโนด <laughs> ไม่เป็นไรแกเปิดตีนีโลเก่งแล้วก็ได้คืน
เออ อ่ะหมุนน้ำเงินครับ โดเรมอนสอศักดิ์สยาม โอ้โหคู่นี้ประกบ
ไม่จริงอ่ะ
ประกบออกมานี่ คนโยนเหรียญยังง่ายกว่าเลยครับที่จะเลือกเล่น มีไหมมีมีมีทุนการศึกษาไหมคนนี้เสถียร มีทุนการศึกษาไหม ไม่มี โอเค ส่วนน้ำเงินก็ไม่มีเพราะมันก็ไม่มี ต่อให้แดงวางน้ำเงินมันก็ไม่ได้วาง
บอกไว้ก่อนนะโดนมันเตะแล้วลงมาโดนกูเตะนะแพ้
มามันเหี่ยวแล้วเมื่อกี้เดินออกไปกินเตี๋ยวเรียกมันอยู่อะ
อะยังไง เสียโนด เสียโนดเสียมวยเยอะจะไปชี้หน้านักมวยนะ
ถ้ามึงแพ้ลงมาได้โดนกูเตะนะ
อ่าเอา
อ้าว
กางเกงใหม่เลยครับโดเรมอนเนี่ยนะตัดจากร้าน
ชิบหายแล้ว
ขอโขไทยมาเลย
เขาอัดฉีดแน่จริงอัดแต่ยกหนึ่งสิ แกไปอัดฉีดหมดยกสี่อะใครก็อัดฉีดได้ อัดฉีดเหมือนจะลงอบต
มา
เอาหน้าไง <laughs> ว่ากันต่อครับ
มาถึงคู่ที่สิบสองคู่สิบสามครับ
ขอประวัติมุมแดงสักนิดหนึ่งครับเสียขอ
แดง เอฟ สิบหกบูมการเกษตร
ฟอร์มฟอร์มหลังเป็นไง
ชก หลายวันแล้วนะครับ รับชัยชนะมาได้นะจาก ร้านทองจังหวัดกำแพงเพชรครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับโดเรมอนสอศักดิ์สยาม
ครับผม เจ้าตาเจ้าตา
อ่า
แต่น้องชายสุดที่รัก
อืม และเด็กพี่จากเชียงรายครับ ไม่มีคำว่าหมดครับห้ายก
ครับ
อยู่ที่ทรงมวยจะเป็นแบบไหนแค่นั้นเอง
ช่วงมวยไหว้ครูขอโฆษณาสักนิดนึงเสียขอ
ครับ
เสียโนดตอนนี้ได้เมียอยู่ที่หนองบัวแล้ว
เพราะ
ทราบข่าวว่าจะไปลงสอบตแข่งกับเสียเค ผมว่าเสียโนดน่าจะชนะเพราะว่าวงไฮโลแกก็ได้ร้อยกว่าเสียงแล้ว
เออ ตรงนี้เป็นการเจอกันระหว่างตากกับเชียงรายครับ แต่ว่าแดงเนี่ยซ้อมอยู่ที่ตาก บ้านอยู่สุโขทัยลานหอยครับ ส่วนน้ำเงินนี่ เด็กจากเชียงรายครับแต่ว่ามาทำความฟิตซ้อมอยู่ที่พิษณุโลกครับ
เอ๊ะวันนี้ปีพาดนี่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบใหม่รู้สึกว่าฟังแล้วมันลื่นหูจังเลย
อ่าเสียงเพราะสนอหูนานๆจะได้ฟังซอ
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อ่า หนึ่งเดียวในภาคเหนือครับ
เพราะว่าหมอปีตอนนี้ฟันไม่เหลือแล้วเป่าแก้มกระพุ้งกระพุ้งไม่เหลือแล้ว
ลมหมด
ก็แกจัดมวยคืนละยี่สิบกว่าคู่ใครจะไปรับงานแกหมอปีอะ <laughs> วายครูอยู่นี้ทีมงานมุมการเกษตรครับ เสียทิน
ขอขอบคุณไปยังท่านเสกสรรราชสีห์ครับ
ครับผม
ติดต่อได้ด้านทีมงานเบิร์ดพิษณุโลกของสุโขทัย รวมตัวเจอกันกับทางด้านทีวีเคมวยไทยแล้วก็ กรรมการทุพยัคฆ์ขุนรามครับได้มาทำงานนะครับคืนนี้
เอาแล้วครับ ดูครับ ดูรูปร่างครับ แหม่ ได้เสียแน่นอนครับแบบนี้ แค่หนองบัวนี่จะจัดเมื่อไหร่นะมวยอ่ะ จะขอ มีงบประมาณยัง
มีเอ่ออาจจะไปเดือนนี้นะหรือไม่ก็ต้นเดือน
ไม่ใช่คนจัดนะมีงบยัง
อ๋อยังไม่มีทั้งนั้นนะ
อ่าอย่าเพิ่งจัด เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวรอฉลองพี่เคทีเดียวเลยมา
พวก
แดง เอฟ สิบหก บูมการเกษตรน้ำเงินโดเรม่อน สอศักดิ์สยามจากพิษณุโลก เสียเบิร์ดเสียขอนี่เขาบอกว่าเป็นโปรโมเตอร์ที่ใจบุญนะ จัดมวยกินตัวเองครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ตอนนี้กลุ่มคลื่นลูกใหม่นี่จากยี่สิบคนตอนนี้เหลือห้าคนครับ ค่อยๆหมดไปทีละคนนะ
มา มาแล้วครับ อาฉีดมาแล้วครับ
ของมุมไหน
มุมแดงครับ
เท่าไหร่
มา ห้าร้อยมารามชาย
โอ้ยมันจักรจี้ห้าร้อย
น้ำเงินมีห้าร้อยจากเจเดียอุตรดิตถ์
อ้าว
ฝั่งละห้าร้อยใครชนะ ไม่เก่าหนึ่งพันบาท โดเรมอนจากเจเดีย
ขออนุญาตออกตัวสำหรับผู้บรรยายสักนิดหนึ่งเสียขอ
ว่า
ผู้บรรยายนี่ชอบมวยรองเป็นโดย
อ๋อ
จิตใจเลย
ครับผม
ถ้ามวยรองออกได้อย่าว่าผู้บรรยายนะ
อ่า มาดูครับ เก่งเล็กเจเก่งใหญ่ทำมาเพื่อให้การได้เสียนะครับคืนนี้
ครับ ครับผม วันนี้กงไกรลาศได้ดูของดีครับ
โอ้โหสุด
แค่ทราบข่าวว่าผู้ใหญ่พีรพงษ์คำวงมาด้วยใช่ไหม
ๆมามา อ่าเหลือเชื่อครับ คู่นี้นี่ไม่น่าได้เจอได้เจอก็ได้บทชกก่อน ทางมวยทรงมวยนี่เดิมทีว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วด้วยเวทน้ำหนัก แต่ช่วงหลังนี่ เอฟ สิบหก ก็ดีขึ้นไอ้ม่อน เจ๊เขาอัดฉีดพันหนึ่งก็มองอะมองหน้าเจ๊ไปก่อนเจ๊เดียก่อนพันหนึ่งเออไม่ใช่มิกมองไอ้ม่อนมอง
อ้าว
มองหน้าเจ๊เดียกันรับรู้ครับ
คู่นี้คู่ในฝันของเสียเบิร์ดเลย บอกว่าเอ๊ะทางมวยมันไม่ได้ จะหนีกันไหม อ่าแต่เบิร์ดบอกแต่เบิร์ดบอกต้องได้ดู อาชีพแดงอีกหนึ่งพันจากไหน ไหนครับอาชีพแดงหนึ่งพันจากไหนครับ อ๋อจากพี่ชาย
พี่เรืองพี่เรืองพี่เรืองไอศครีม นี่นักติดสายไอศครีมครับ เป็นพันห้า แดงครับ
เอาละครับพี่เรืองนิติใส ของเราวันนี้พี่เป็นไงบ้าง มา <laughs> โอ้ พี่เรืองของเรา วันนี้ผิดพลาดอะไรก็ น้อมรับไปแต่เสียเบิร์ดนะครับวันนี้ ครับผม
ไม่
เสียออฟมวยตู้ไปไหนพี่ชายผม
หมอเล่นอยู่เล่นอยู่
เสื้อสีชมพูอยู่ไหนนะ
เห็นท่านต่อแล้วก็ท่านรองเล่นพร้อมกันนี่ถือว่าชื่นใจครับ
เกิดเกิดมาในควักมืออย่างเดียวหงายไม่เป็น
อ่า ไปชมครับซ้ายจากจังหวัดตากครับ
ครับผม
ซ้ายยาวๆส่วนมุมน้ำเงินนี่จากเชียงรายสองปีโร่ครับ กระบือริยาเรดตัวใหม่ ไม่เดินระวังเข้าร่องแข้งครับแบบนี้เอาละ
มาสิครับ
ใครจะเป็นฝ่ายเดินใครจะเป็นฝ่ายตั้งรับเอา รับ รับมากก็ไม่ดี เดินไปจะโดนอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้ คู่นี้มาโอ้โห มาท่านผู้ชมโดเรมอน
เอ้ย แม่ ซ้าย เอฟสุแดงน้ำเงินโดเรมอน
ยังไม่ห่างครับท่านผู้ชม ยังไม่ห่างครับแฟนบัตรแฟนมวย ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกกระแสไปไหนไปมาตอนนี้
มาสิครับ เสียเอฟมา
ขยับขยับเอฟสิบหก
ซ้าย
โอ้โห
ไม่
คู่มวย
ในดวงใจคู่มวยในฝัน พามวยมาเจอกันได้เพราะว่า รัฐพิษณุโลก เอาละครับสดเจอสด สดจากไร่ชั่วโมงนี้ตีเหล็กต้องตีให้ร้อนๆนะมาให้เอามา เอฟ สิบหก
เฮ้ย
โดเรมอน เอฟ สิบหก โดเรมอน เอฟ สิบหก มามามารัดรัดเอา
มายังไงครับโดเรมอน แม่ เตะหลุดครับโดเรมอน ขยับ
เอฟ สิบหก
ขาอย่างเดียวขาอย่างเดียว
พยายาม แล้วขยับมาเอ้าหมดยกหมดยกหมดยก
เก่งมาก
โอ้โห
เอาละครับ
ผ่านไปสองยก
แบบนี้
ยังดูไม่ออกมองไม่ถูกนะครับ
ปวดหัวอีกแล้วครับพี่น้อง
ปวดหัวแล้วครับ
อะไรนะคะ
แต่การเล่นมวยภูธรนี่ดูง่ายครับ
ดูยังไงครับ
เสียเคเสียโนดอยู่ฝั่งไหนตรงข้ามไม่หมดครับพี่น้อง
อย่าไปพูดไป
พี่ชายพี่ชายผมแหม
อ่า อ่า อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว เสียเคบอกไม่ต้องแซวแล้วไม่ต้องแซวแล้ว
จะไหนเสียโนด
เสียเคขี่รถกลับบ้านไปแล้ว
จะฟัง
ขี่รถกลับบ้านไปแล้ว
จะฟังเสียโนดหน่อยสิ
อ่าแต่เสียโรจน์ยังอยู่ แต่เสียเคขี่รถกลับบ้านไปแล้ว
ไม่ใช่
เออ
พี่ป้อมแกทรงดีๆอยู่พอพี่โนดเล่นปุ๊บพี่ป้อมก็ต้องตามโนดแล้วก็หมดตามไปเลย
เอ อ เสียเคกลับบ้านไปแล้วไปเอามาสู้อีกแล้ว เสียเคอะ รายการอื่นบอกเสียโน่เลย
นี่ครับดูพี่เลี้ยงมุมแดงครับ
เออเอาแล้วครับ
นี่ครับ แม่
แม่
เอามาสิครับพี่น้อง
เออเอา
นี่นะครับ
เออ
สีสันวงการมวยภูธรบ้านเราครับ
เอา
มาเอฟหกดูพี่เลี้ยงมันก่อนเลยเนาะ
ไอ้นี่ไอ้ไมเคิล
ไม่ขึ้นเลย
ไมเคิลแจ็คสัน อีกหน่อยมันจะเป็นอะไรนะไอ้อะไร
ดอสัน
ไม่ใช่มีอย่าง
มา
มามาดามชาย
ว่ากันต่อ
มาดามชายเอ้า ยกที่สาม
แดง เอส หก น้ำเงินโดเรมอน ว่ากันต่อ
ครับ ว่ากันต่อครับ
ซ้ายโดเรมอน น้ำเงินโดเรมอนขวา
หมัดซ้ายทางด้าน เอฟ สิบหก นี่แหละครับซ้ายกับขวาซ้ายกับขวาซ้ายกับขวารบรัด เอฟ สิบหกเสียบซ้ายเอาแล้วโดเรมอนขวาเสียบดอกเอาเอารบพัดรัดเอาโอ้โหโอ้โหเอา ผ่านผ่านผ่านขวา เอาออกมา โอ้โห ยังไงรบรัด เอฟ สิบหกซ้ายเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้าย เอฟ สิบหก เรมอน
เฮ้ย
ออก
โดเรมอนขวาง เฮ้ย เอสหกขวางโดเรมอนซับโดเรมอน
แยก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 ยังไม่ห่างท่านผู้ชมยังไม่ห่างเอฟสิบหกโดเรมอนแข้งซ้ายยังไม่ถึง
ใหญ่กับเล็ก ใหญ่กับเล็กขวาซ้ายเอสหก ซ้ายเอสหกซ้ายเอสหกเฮ้ย เอสหกเทียบโดเรมอน ล็อก เอสหก ล็อก
อย่ายกอย่ายกอย่าหมดอย่ายกนะ ตั้งไฟอย่าหมดเอฟสิบหก โดเรมอนเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย ไอ้ยับ ซ้ายเอสสองโดเรมอนล็อกล็อกเอสหก เฮ้ย
ยังมีบัตรเยอะมีสองเยอะ
เฮ้ย
โอ้ เอาแล้วขอยืมคำพูดนายเอไอ้ยา
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
โอ้โหเอาแล้ว ตลาดหลักทรัพย์ของเราวุ่นวายไปหมดแล้ว เอาต่อไปยกที่สี่นะ
ลงล่างทำไมเรา
เอา
เออ
หาครับพี่เลี้ยงลง ติดตามชมกันต่อครับยกที่สี่ บรรดาแฟนคลับแฟนมวย
เอฟสู้นะ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เอฟสู้สู้
หาครับ
เสี่ยออฟมวยตู้มีอัดฉีดบ้างหรือยัง
ใคร ใครอาเชีย
สองพันเหรอเอาเอสโอสองพันเฮ้ย มา ขวาซ้ายเอสโอ ซับ
น้ำเงินมีห้าร้อยจากแกสมคิด พันหนึ่ง พันหนึ่งน้ำเงินน้ำเงิน ไอ้แดงแดงแดงเอฟหกเอฟหกมาเอฟหกเบียดเอาไปสามพัน แล้วเร็วแล้วเร็วผู้ช่วยต้น
เฮ้ย
ซ้าย โดเรมอน โดเรมอนขยับมาหาเอฟหกเอาซับ มันล็อกเสียบ เสียบเอฟหก เอาละเอาเอา
ซ้ายเอฟหก
สามพัน เอฟหกสามพันสามพันเร็วเร็ว
เฮ้ย
เอาสับโดเรมอน
มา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  ล็อก เอฟสิบหก ยังไง ไม่ถึงครับเอฟหกลุดเฮ้ยขวาโดเรมอน เฮ้ย เฮ้ย ซ้ายเอฟหกขวายังไง เฮ้ย
เอา เอาเร็วเอาเร็ว ทำได้ครับ หก
ขวา ล็อก เอฟหก เอฟสิบหก โอ้โห
แล้ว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 เอาแล้วทำได้ เอาแล้ว ใครต่อ โดเรมอนโดเรมอน หก
ขวา
เอา
มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ
ไปไหนแล้ว ยัง ยัง
ให้ต่อให้ลองลองต่อต่อต่อลอง
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วท่านผู้ชม
ดีเจ ดีเจ ขออนุญาตดีเจสักนิดหนึ่ง
ครับ
หมดยกสี่ ตอนนี้ มองไม่ออกบอกไม่ถูก
ครับผม
ให้พี่น้องแฟนมวย เออ
ได้
ต้องขออภัย สุริยาเป็นสิ่งสักนิดหนึ่ง
ไม่ใครต่อ
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับ
ใครต่อใครร้องใครร้องใครต่อ
ยังไงนะใครต่อใครลองต้องทวนกันนะครับ
ม
มวยแบบนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ได้ชี้นำมาแค่บอกให้ทวนใครต่อใครลอง
ใช่ครับ
เออเพราะมวยไม่ห่างครับ
ไม่รู้นะครับ กรรมการตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับ
ไม่รู้ว่า จะสิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุดไม่รู้ละ
เอาต้องสิ้นสุดต้องสิ้นสุด
ไอ้คำนี้ใครก็พูดได้ แต่ต้องยอมรับคำตัดสินครับ
มองเองได้ก็ได้มองให้เหมือนกรรมการ
มองให้เหมือนผู้บรรยายดีที่สุดนะ
ผู้บรรยายไม่มีสิทธินะครับ
ครับผม
บอกยังไงก็ได้บอกให้เหมือนกรรมการ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับ
เอามา
มา
เร็ว ยกสุดท้าย
วัดกันยกนี้เชียร์เอส
ครับผม
ยกที่ห้า
ยกสุดท้าย
วัดกัน
ครับ
มาแวะกัน วัดกันมา
เอฟสิบหกฝ่ายแดงน้ำเงินโดเรมอนขยับเข้าหาโดเรมอนเอาเอฟสิบหกแข้งซ้ายแข้งซ้าย เอาเร็วเร็วยังไม่รู้ยังไม่รู้ไม่ออกอีกหน่อยอีกหน่อยเร็วออกได้ออกทำได้ทำไม่ต้อง เร็วเร็ว
เอฟหก ตัดล็อกจับได้โดเรมอนโดเรมอนโอ้โห
ใครลงใครลงใครที่ใครไม่ที่กรรมการกรรมการแยกเอาเอาเลยครับจะเลยครับ ไปเลยครับลงเลยไปหมดแล้ว โดเรมอน เอา ยังไงใครที่ใครใครเสียใครใครเสียใครโดเรมอน สิบหกเอา โอ้โห เอาแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมห้ามกระพริบตาห้ามกระพริบตา เอาโดเรมอนแอสบกรักทัดทัดเจ็ดโดเรมอนยังไงเจ็บแอสบกโอ้ยเฮ้ เฮ้
เฮฮาโสระพาครับพี่น้อง
ไม่รู้แล้วครับ
เฮ้ เฮ้ เฮ้โดเรมอน
รับไปรับรับมา เอา
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก
มามามา
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะพื้นที่เอาบอล จับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
ก่อนชูมือ เสียเอ็ดก่อนชูมือเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งคู่หน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอกรรมการตัดสินเป็นขั้น
ไปทางไหนครับ
กรรมการรับไปคะแนนเป็น
ไป
ไปไหนครับ
ที่
ไปไหนครับจะชูไหนครับชู เอฟสิบหกฝ่ายแดง เอาแล้วครับ
สุดยอดทั้งคู่ไม่เสียของครับศักดิ์สยาม
เจอเจอกันวันไหนอีกเสเบิร์ต
โอ้โห
อย่างนี้ต้องมีภาคสอง
คู่นี้ไม่ต้องฉีกครับ
ชนะแล้วค่ะชนะแล้ว
ไม่ต้องเชียร์ครับ
ชนะแล้วค่ะ
เออก็บอกแล้วครับเสียเบิร์ดจัด
เก่งเก่งเก่ง
โอ้โหมันต้องมีภาคสอง
เก่ง
เอ้า
สุดยอดน้องตา
สองไงวะ
เออ
เออ
เป็นกำลังใจกับ ผู้แพ้ยินดีกับผู้ชนะครับ
ชนะค่ะ
มาดามชัย วันนี้เพื่อนๆแต่งชุดมาดามมาวะ
ส่วนผม ส่วนบูมการเกษตรนี่ผมชอบพี่เลี้ยงจังเลย
เออ อาชีพอาชีพ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหา
อาชีพนี้น่าจะประมาณหมื่นห้า
เฮ้ย
หัก
เอาไปข้างล่างเลยเอาไปข้างล่างเลย
หักภาษีแล้วเหลือสามพัน
เอาคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป มาเพชรเพชรพิษณุโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกกับซุปเปอร์เงิน ยูกิเต้บีบีคิว อ้าวพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับ ยังเหลืออีกหลายคู่นะครับท่านผู้ชม
อย่าไปแชร์เพื่อนไกลดีกว่า
ยังเหลืออีก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเซโนดเซโนด
คนเก่งอะ
ยังเหลืออีกสามคู่ครับเซโนด
เก่งมาก
เอาเซโนดหมดแล้วเหรอ
เก่งมากเจ็บไหมลูก
เอาจากข้างบน
เก่งที่สุดในโลกเลย
เอา
เก่งมาก
จะหารว่า
เก่งเก่งเก่งลูกเก่ง บอกแล้วเล็กไม่มีผลไอ้เก่งคนนี้ใจดีเก่งค่ะเก่งจริงเก่ง
มวยไม่ไป ดูเสียโนดครับ หมดตั้งแต่
ยังไม่รู้ว่าจะแพ้ตอนไหนเพราะชนะตลอดเก่งมากเยี่ยมมากลูก
ครับ มากันต่อครับเสีย
ครับ
แดงนี่จากไหน